สวัสดีจ้ะวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาคุยแบบไม่ตัดต่อไม่ ทำให้ทุกคนแบบงงในคำพูดได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะบอกได้เลยถ้าใครฟังจนจบแล้วนะคะคุณได้สาระดีๆแน่นอนจ้านะคะวันนี้ก็เออเป็นอีกวันหนึ่งที่ เอส บี แบบว่าว่างนะคะว่างแล้วว่างแล้วนะคะ และอีกวันหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนนะคะได้การทำคำนวณหวยเองเป็นหรืออยากจะเรียนคอร์สนะคะการคำนวณสูตรหวยตารางสิบห้าช่องของตัวเองเป็นนะ เออก็วันนี้ก็มีอะไรไม่มากไม่มายนะคะและก็ถ้าใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี ก็มาได้เลยนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทตลอดชีพเฉพาะคนที่ไม่ชอบคำนวณไม่มีเวลาคำนวณ เออคลิปนี้ก็จะบอกเรื่องแนวทางการคำนวณด้วยแล้วก็ มารับน้องๆแล้วก็พี่ๆที่อยากจะมีโชคเลขกับตัวละเอตัวเลขนะ ก็วันนี้นะคะเราจดไว้แล้วว่าสคริปต์วันนี้ของเราจะพูดอะไรบ้างนะคะการนะคะการหาสูตรคำนวณคำนวณหวยนะ หวยไทย หวยหุ้น นะคะแล้วก็หวยฮานอยทุกหวยเลยนะคะในตารางสิบห้าช่องสูตรเดียว แต่ถ้าเป็นพื้นฐานนะคะทุกคน ก็มีนะคะ และคอร์สของเราบอกได้เลยว่า มันเป็นกลุ่มปิดของ เอ่อ เฟซนะคะกลุ่มปิดของเฟซดูเป็นรูปแบบวิดีโอนะ ถ้าใครอยากจะมีแบบว่าเออเธอไม่ต้องไปวิ่งตามเลขใครให้เขาเออเขาเมื่อไหร่เขาจะลงหน้าอะไรประมาณนี้นะทุกคนเบื่อไหม เราก็เบื่อนะคะทุกคน ถ้าเป็นยังไงว่าเออเราเราคำนวณเองเป็นลองคิดนะเราคำนวณเองเป็นปุ๊บนะเราจะเล่นหวยไหนหุ้นไหนนะคะ เราก็คำนวณได้และเรามั่นใจในฝีมือของเราที่เราคำนวณเองเป็นแล้วนะคะ เราก็ มั่นใจว่าเราต้องเสี่ยงเท่านี้โชคเท่านี้นะคะทุกคน และอีกอย่างนะคะทุกคนสูตรของเราเป็นสูตรที่แบบทองคำมากนะคะ ทองคำมาก ถ้าใครทำเป็นแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันแต่ก่อนก็เป็นคนที่คำนวณหวยไม่เป็นเลยนะคะแล้วก็ต้องไปเข้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ นะเบื่อไหมกับการที่ไปตามเข้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ พอตามกลุ่มนี้เสร็จปุ๊บกลุ่มเออพอเราตามคนนี้หลุดคนนั้นเข้านะตามคนนี้หลุดคนนั้นเข้าเข้าเข้าออกออก น้อยนะที่ทุกคนแบบว่า ตามแล้วเราจะได้กำไรวันเท่านี้เท่านี้และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเอ่อเล่นหวยเล่นอะไรเงี้ย เราต้องตั้งเป้าหมายไว้ด้วยว่า คุณจะทำกำไร เท่าไหร่ของวันนี้ เราจะไปเล่นมั่วเล่นเล่นมั่วเล่นซั่วไม่ได้นะ แล้วเราจะลงทุนวันนี้ลงทุนเท่าไหร่หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ถ้าคนมีงบสูงหน่อยก็ สองพัน สามพัน สองพัน สามพันนี่ถ้าเล่นแบบว่ามั่นใจในตัวเลขมาก กำไรเห็นเห็น นะคะ และอย่างอีกอย่างหนึ่งว่าวันนี้เราตั้งเป้าไว้กำไรวันละห้าร้อย กำไรวันละหมื่นอะไรลูก กำไรวันละหมื่นนะคะ ถ้าใครงบเยอะแบบเออถุงเงินถุงทองก็กำไรวันละแสนก็ยังทำได้นะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลยนะคะ เริ่มว่า ถ้าคุณอยากเรียนนะคะ ตอนนี้แอดบีเปิดสอนนะคะ คอร์สตาราง สิบห้า ช่องก็คือว่า เป็นสูตรคำนวณหวยตาราง สิบห้า ช่องสูตรโบราณมากๆนะคะ และราคาเนี่ยบอกว่าได้เลยว่าหยิบจับกันได้ คนที่ไม่มีเงินก็หยิบจับเรียนได้นะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ ห้าพัน นะคะ เราลดตอนนี้เลยนะคะ ไม่มีโปรโมชั่นแล้วนะคะ หมดโปรนะคะ แล้วก็ลดไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเรียนไปบอกได้เลยว่าคุณทำมาหากินได้ตลอดชีวิต ตลอดชีพเลยนะคะ คุณทำมาหากินสร้างกำไรให้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้ กับตารางคอร์ส สิบห้า ช่องนี้นะคะ เอาไปเลยนะคะ คอร์สและไม่ต้องมาต่อราคาเลยนะคะ ไม่ต้องต่อราคาเลย แค่คอร์สนี้คอร์สเดียว ราคานี้ราคาเดียวอยู่ที่ราคา สองพัน ห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ แต่วันนี้ สองพันห้าร้อย เราไม่ปล่อยให้ทุกคน เราลดเหลือราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากเรียนนะคะ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะ กดตามนี้ได้เลยนะคะ ทักมาว่าอยากเรียนคอร์สตาราง สิบห้า ช่อง นะคะ โปรไม่มีราคาเดียวเท่านั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เรียนรูปแบบวิดีโอนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลย ห้อง วี ไอ พี ของ แอด บี บอกได้เลยว่าปังกันทุกคนนะ ปังกันทุกคน และถ้าใครเรียนไปบอกได้เลยเอาไปสร้างเสริมอาชีพได้ สร้างและต่อยอดได้อีกเยอะ นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาบอกแค่นี้นะ ถ้าใครสนใจเรียนทัก ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยนะทุกคน